เล่าสู่กันฟังโดยตา Kong Bongตื้นครับ จากนี้ไปเป็นเรื่องหมอฆ่าหมอโดยการหั่นศพอย่างทารุณละครับ เมื่อ20 กว่าปีผ่านมาแล้ว การหายตัวไปของแพทย์หญิงผัสพร เป็นที่โจษจันสั่นสะเทือนวงการแพทย์อย่างบ้าคลั่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2544 โดยได้มีชายคนหนึ่งเดินทางเข้าแจ้งความที่สน.พญาไทต่อพันตำรวจโทชัยยุทธมาริยา ซึ่งเป็นยศตำแหน่งของท่านขณะนั้นนะ พันตำรวจโทชัยยุทธเป็นผู้รับแจ้งความและชายผู้ที่เข้าแจ้งความก็ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือนายแพทย์วิสุทธิ์บุญเกษมสันติสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เข้าแจ้งความว่าภรรยาของตนก็คือนายแพทย์หญิงผัสพรบุญยเกษมสันต์ หัวหน้ากองสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลบุรฉัตรชัยกร หรือโรงพยาบาลรถไฟเรานี่แหละครับ โดยนายแพทย์วิสุทธิ์ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเองได้รับข้อความจากภรรยาว่าให้ช่วยไปรับลูกที่โรงเรียนให้ด้วย เธอบอกเธอมีธุระจะไปต่างจังหวัดวัง สมัยก่อนนี่เขาใช้แพ็คลิงใช้โฟนลิงกันฝากข้อความสั่งข้อความกันได้ ไม่มีโทรศัพท์มือถือซัมซุงไอโฟนเหมือนทุกวันนี้หรอกครับ ตำรวจก็เริ่มสืบครับ อันดับแรกไปสืบตามศูนย์แพ็คลิงโฟนลิงว่ามีการสั่งข้อความกันไหม ปรากฏว่าทางศูนย์บอก ไม่มีการสั่งข้อความใดๆทั้งสิ้นถึงหมอวิสุทธิ์ เอาล่ะสิครับ มันเป็นที่สงสัยของตำรวจผู้รับแจ้งความซะแล้ว ก็เลยเริ่มสืบให้ละเอียดขึ้น ต่อมาเบาะแสเริ่มโผล่ครับ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 44 ก็ได้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลเดชา ได้ไหว้วานให้ตำรวจ ไปตรวจสอบรถคันหนึ่งซึ่งมาจอดทิ้งไว้5 วันเข้าไปแล้ว โดยการจอดก็จอดคล่อมเลน ทำให้รถคันอื่นๆเข้าจอดไม่ได้ ตำรวจเช็คแล้วปรากฏว่าเป็นรถของหมอผัสพรบุญเกษมสันติ ก็เลยสืบสาวราวเรื่องกันต่อไป ก็พบว่าปกติแล้ว นายแพทย์วิสุทธิ์และคุณหมอพัสพรเนี่ยมักจะแวะไปกินข้าวด้วยกันที่โรงพยาบาลเดชาเป็นประจำ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ความผิดปกติมันเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อมีจดหมายลากิจของคุณหมอผัสพร ถูกส่งมาจากจังหวัดจันทบุรี ซึ่งปกติแล้วเวลาที่คุณหมอผัสพรนี่แกจะลากิจลาป่วย แกมักจะเอ่ยปรารภกับเพื่อนๆหมอด้วยกันก่อน และการลาแต่ละครั้ง หมอผัสพรก็จะต้องเขียนด้วยลายมือตัวเอง และก็เป็นคนยื่นให้กับโรงพยาบาลด้วยตัวเอง แต่ครั้งนี้สิครับท่านผู้ฟัง ตำรวจสังเกตว่าทำไมต้องเป็นการลาด้วยการพิมพ์จากคอมพิวเตอร์ ก็เลยเจาะลึกเข้าไปอีกดูที่ลายเซ็นของหมอผัสพร เพราะลายเซ็นมันต้องใช้ปากกาจริงนะ ปรากฏว่าตรวจแล้วอย่างละเอียด ในส่วนผสมของน้ำหมึกจากปากกาที่หมอผัสพรเซ็นมาลากิจ มีส่วนผสมเดียวกันเลยครับกับน้ำหมึกของปากกานายแพทย์วิสุทธิ์ที่ใช้อยู่ประจำ ด้ามนี้พกติดตัวตลอดว่างั้นเด้อ เอ๊ หมอจะโกหกตำรวจเพื่ออะไรนะ ชักไม่ธรรมดาเสียแล้วครับ เรื่องราวชักจะใหญ่โตจนทำให้พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นต้องลงมาติดตามคดีด้วยตัวเอง หลังจากนั้นมาประมาณเดือนเศษๆก็มีเบาะแสว่าหมอวิสุทธิ์และหมอผัสพรไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแถวแถวสยาม ก็เลยให้ตำรวจตรวจสอบหาภาพจากวงจรปิดแถวแถวนั้น ซึ่งยุคนั้น ยังไม่มีกล้องวงจรปิดแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้หรอกครับ แต่โชคก็ยังเข้าข้างตำรวจครับ ปรากฏว่ามีวงจรปิดอยู่กล้องหนึ่ง ได้จับภาพได้ว่า เมื่อเวลา 12:35 น.ของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ คือวันเวลาที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพของทั้งคู่ไว้ได้ นั่นก็คือช่วงเวลา1 วัน ก่อนที่นายแพทย์วิสุทธ์จะเข้าแจ้งความว่าหมอหายไปครับ ภาพจากวงจรปิดฟ้องว่า แพทย์หญิงผัสพรมีสภาพช่วยตัวเองไม่ได้ โดยหมอวิสุทธ์ต้องคอยประคองเดินตลอดเวลา แล้วเดินไปไหนตำรวจก็ติดตามอีกแต่มันก็ไม่มีกล้องแล้วครับ ต่อมาตำรวจได้เจอหมายเลขโทรศัพท์ที่หมอวิสุทธ์ใช้ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีหมายเลขที่ทำให้ตำรวจเอะใจอยู่เลขนึง นั่นคือหมายเลขของอาคารวิทยานิเวศของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็สืบไปอีกปรากฏว่ามีชื่อของคุณหมอวิสุทธ์เซ็นชื่อเข้าพักที่ห้องพักในวันที่หมอผัสพรหายตัวไปด้วย ตำรวจเริ่มมั่นใจแล้วก็สาวลึกลงไปอีก ก็ได้พบว่า ทั้งคู่มีปัญหาระหองระแหงกันมาแล้ว โดยคุณหมอผัสพรยื่นฟ้องหมอวิสุทธ์แล้วก็ร้องเรียนไปยังแพทยสภาว่า ให้ถอนใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ของหมอซะ แถมเงินที่ได้จากการขายที่ดินที่จังหวัดเชียงรายตั้ง26 ล้านบาทซึ่งมันเป็นเงินที่หมอวิสุทธ์หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองแท้ๆยังไม่มีสิทธิ์ใช้เงินล่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นแรงจูงใจทำให้ฆ่ากันได้ล่ะครับ เหตุนี้เองตำรวจจึงได้เข้าตรวจค้นที่ห้องพักในอาคารวิทยานิเวศจุฬาลงกรณ์อย่างละเอียดยิบ ผลสุดท้ายก็เจอชิ้นเนื้อมนุษย์ในบ่อเกลอะ โดยที่เนื้อบางชิ้นยังคงสภาพเรียบร้อยเหมือนเนื้อมนุษย์จริงๆเป็นสีชมพูระเรื่อระเรื่อ สดสด ทั้งที่เหตุการณ์นี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว แต่ทางผู้เชี่ยวชาญก็ให้เหตุผลว่าที่ชิ้นเนื้อยังคงสภาพเดิมๆอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในสถานที่ที่ออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาได้ไม่สะดวกนัก ก็เลยยังคงสภาพเดิมๆอยู่ล่ะครับท่าน แต่เพื่อให้แน่ใจและชัดเจนว่าชิ้นเนื้อเป็นของมนุษย์และก็เป็นของแพทย์หญิงผัสพรหรือไม่ ก็ได้ทำการตรวจ DNA อย่างละเอียด โดยใช้ตรวจเปรียบเทียบกับนายโชติวัฒนเชษฐ์บิดาของแพทย์หญิงผัสพร ผลออกมาก็คือเป็นของแพทย์หญิงผัสพร 100% นอกจากนี้ตำรวจยังสืบทราบมาว่า หมอวิสุทธิ์นี่มีการเบิกยาโดมีคุ้มตั้ง50 เม็ดจากโรงพยาบาลจุฬา เบิกมาทำอะไร ซึ่งยาโดมีคุ้มนี่เป็นยานอนหลับอย่างแรง แถมหมอวิสุทธิ์ยังมีการซื้อถุงดำกระดาษทิชชู่ตามห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวแถวสีลม ซื้อไปทำอะไร ในที่สุดวันหมดอิสรภาพของหมอวิสุทธิ์ก็มาถึง โดยนายแพทย์วิสุทธิ์ถูกจับกุมเมื่อวันที่ 14 มีนาคมพุทธศักราช 2544 ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าภรรยาตัวเอง ทางตำรวจก็ส่งสำนวนฟ้อง ยื่นไปยังอัยการเบื้องต้น แต่ฝ่ายอัยการเบื้องต้นสั่งไม่ฟ้องโดยให้เหตุผลว่า ไม่มีศพ ไม่มีการชันสูตรศพ เรื่องนี้ทำให้ตำรวจต้องกลับไปหาหลักฐานเพิ่มเติม โชคดีเป็นของตำรวจอีกแล้วครับ โดยมีพยานคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่นายแพทย์วิสุทธิ์ได้ว่าจ้างให้พิมพ์จดหมายลากิจ2 ฉบับ ส่งให้ลูกและก็ส่งไปที่โรงพยาบาล โดยจดหมาย2 ฉบับนี้ถูกนำไปส่งจากจังหวัดจันทบุรีให้ย้อนกลับมากรุงเทพ ขณะที่ทุกอย่างกำลังเจอทางตันในชั้นอัยการ ในที่สุดนายโชติวัฒนเชษฐ์ผู้เป็นพ่อหรือบิดาของนายแพทย์ผัสพร กลัวว่าลูกสาวจะตายฟรี จึงได้ยื่นฟ้องร้องด้วยตนเองต่อมาเลยกลายเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ อัยการก็ทำการส่งฟ้องใหม่ สู้กันมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นพอถึงศาลอุทธรณ์นายแพทย์วิสุทธิ์ก็ต่อสู้ว่า แพทย์หญิงผัสพรเป็นเพียงผู้หายสาบสูญเท่านั้น และจำเลยก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรเลย ในขณะเดียวกันนายโชติวัฒนเชษฐ์พ่อของนางสาวพัสพร พ่อของหมอพัสพรว่างั้นเถอะ ก็หักล้างคำต่อสู้ของหมอวิสุทธิ์ ด้วยการยื่นเอกสารที่หมอวิสุทธิ์เซ็นชื่อลงนามอนุญาตให้ลูกชายเป็นผู้จัดการมรดกของหมอพัสพร โดยยื่นต่อศาลแพ่งไปแล้ว คือยื่นตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2547 ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่านายแพทย์วิสุทธิ์ได้ยอมรับแล้วว่าแพทย์หญิงผัสพรเสียชีวิตแล้ว ศาลอุทธรณ์วิเคราะห์แล้วจึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้ประหารชีวิตสถานเดียว นายแพทย์วิสุทธิ์ดิ้นต่อสู้อีก ต่อสู้ไปถึงศาลฎีกา แต่ศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คือประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันในฐานะที่ฆ่าหันศพภรรยาตัวเองอย่างเหี้ยมโหด จะเห็นได้ว่าพยานทางด้านนิติเวชวิทยาศาสตร์ถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์เป็นคดีแรกของประเทศไทยเลยล่ะครับท่าน ขณะอยู่ในคุก นายแพทย์วิสุทธิ์ก็ได้เรียบเรียงเขียนเรื่องราวตนเอง เป็นหนังสือชื่อเรื่องว่า กว่าจะฝ่าความตาย แล้วก็ยังมีหนังสือรวมเรื่องสั้นอื่นๆอีกเยอะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหลายก็เกิดจากประสบการณ์จริงของผู้เขียนในคุก จากนั้น หมอวิสุทธิ์ก็ได้รับการลดโทษจากประหารชีวิต ลงเหลือจำคุกตลอดชีวิต และเขาก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำเป็นเวลาถึง10 ปี ต่อมาจึงได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสรภาพ เมื่อปีพุทธศักราช 2557 และก็ได้บวชเป็นพระตลอดมา อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันนั่นมือผมยิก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 อยู่นั่นแหละครับขอบพระคุณอย่างสูง